ยังกันจำกันได้ไหมพี่น้องเจ้าคุณปู่ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ วันนี้พามาทัวร์หาคุณปู่นะ ตั้งแต่สงกรานต์มาเพิ่งมาเจอกันหลังสงกรานต์ก่อนสงกรานต์แยกย้ายกัน สงกรานต์เสร็จกลับมาหาคุณปู่ใหม่ อาการเป็นไงบ่อาการเป็นไงอาการก็ ประมาณจะเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมนะคุณปู่นะไม่รู้ แกทำอะไรใหม่หรือเปล่าสงกรานต์สงสัยเห็นเห็นใหม่ๆก็เห็นแกทาสีใหม่นะนี่นี่ พ่นสีสเปรย์ใหม่ แต่แอร์ยังไม่ทำทำไมควันมันเยอะแท้ลูกพี่ ทำไมควันมันเยอะๆอยู่ ไม่รู้งานเที่ยวหรืองานอะไรเด้อ ไปอยู่ที่ไหนบ่อบ่อบ่อลึกๆบ่อลึกๆนี่นี่ พี่พี่แกหาปลาไหลไปหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีบ่ลูกพี่มีไหม ไปแล้วตานี่ ตานี่ตานี่พ่อใหญ่แมว ฉายาพ่อใหญ่แมว ก็บรรยากาศที่ร้อนที่ก็พี่น้องเอ้ยฮ้อนอุบเอาฮ้อนคักฮ้อนคักฮ้อนคักฮ้อนแน่บ้านมุ้จะฮ้อนบ่ อ่าคือฮ้อนคักแท้ อ่า ลีลาก็เหมือนเดิมแหละคุณปู่นะ ลีลาเดิมๆของแกนั่นแหละ เออเห็นไหม ฟันจะหมดแล้วเด้อคุณปู่เด้อฟันเจ้าน่ะ เดี๋ยวขุดให้ดูแกว่านี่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 แกว่าเดี๋ยวจะหาว่าบ่แข็งเด้อของแท้เด้อนี่ มันเป็นดินหินปูนเด้อ เนี่ยขาวๆนี่ เอาไปไหนลูกพี่ตัวนี้นะ เอาเข้าบ้านเรือไปกองไว้โน่น เอาไปกองไว้บ่ อ่าไปขายแหละมันจะไปกองไปเกิง มันเป็นไรเนาะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนรถใครเดี๋ยวรถกำลังหกล้อเหมือนกัน กำลังเอาแอกเอาแอกมานี่ เดี๋ยวจัดการหมาช่วงนี้มันต้องเห่าค่อยดีแท้ งาไม่เดี๋ยวดึงออกมาได้พี่น้องเขาได้บังคมเลยเดี๋ยวดึงงาไม่นะเดี๋ยวบ่ได้บ่ได้ดึงงาไม่บ่ได้พี่น้อง เป็นหัว เอ็น คิว อาร์ นะพี่น้องแต่ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่นะจะเครื่องร้อยหกห้าหรือเปล่ามีถังลมเบรกทิปปี้ด้วยดิ ทิปปี้ด้วย เออเดี๋ยวใครส่องส่องแล้วมองมองมองใครว่าโอเคว่า ผมมาถ่ายคลิปเราลูกพี่ ไม่ต้องมาส่องหรอก ใครมาใครมาทำอะไรแกว่าเนี่ยนั่นคนขับรถมาส่องดูจริงๆ แกเจ้าให้หมดเลยบ่อลูกนี้นะบ่อลูกนี้บ่อใหญ่เลยทั้งใหญ่ทั้งยาว แกขุดเป็นหลุมพรางหลุมพรางไว้เผื่ออะไรที่เผื่อดักน้ำไว้ เผื่อหน้าฝนแกวดินไปขาย ลงข้างล่างไปเลยลูกพี่เลย นี่ก็ลงมาแล้วเด้อชั้นหนึ่งเลยไม่ใช่ว่าไม่ลงเลยลงมาแล้วชั้นหนึ่ง บ่อนี้ดินสวยเลยพี่น้องเลยใครต้องการสนใจโทรหาเจดาเลย ดินบ่อนี้แกตักขายทั้งปี ไม่มีหมด ไป จะกระดึ๊บไปไหนต่อลูกพี่ เอาดินขึ้นมาฟันจะหมดแล้วเด้อฟันนะ ไปทำอะไรมาฟันถึงเปลืองแท้ เจ้าขุดอยู่นี่ฟันทำไมเปลืองแท้ ฟังเสียงเลยพี่น้องกึดๆเลยเด้อ แข็งเลยหินดินนะ ฟันหมดแล้วพี่ ของแท้เลยนี่ ล้อยกเลยว่าธรรมดาเลยแข็งไม่แข็งดูด้วยนี่ มันเป็นไงลูกพี่ อย่าใส่ฝั่งเดียวแล้วใส่ทั้งสองฝั่งด้วย ยังไง มันคือก๊อกสองว่ะ อืม เฮ้ย โอ้ ลอลเลอร์หลุดนะพี่น้อง ไม่ใช่ลอลเลอร์หลุดแคเรียหลุดนุ่นโปงโคโลอยู่นุ่นเดี๋ยวเรียกลูกพี่แกก่อน ลูกพี่แกไม่เห็นเลยมัวแต่ตักดินอย่างเดียว เออลูกพี่ เออ โบกก็ได้ยินอีก ได้ยินไม่ไรนะลูกป่าไม่รู้นะเดี๋ยวบอกลูกพี่ก่อนแกทำงานเฉยอยู่ แคเรียมันหลุดนะโปงโคโลอยู่นั่น อันนี้กลัวอะไรกลัวดินมันถม ดินหินปูน ไปทำไมแคเรียหลุดปงโคโลนะพี่น้องลูกพี่แกยังไม่เห็นนะแกยังมองหน้ามองหลังอยู่ เรียกยังไม่หันเด้อเดี๋ยวเรียกอีกทีนะ อ่ะมาดูลูกพี่ล้วงกันต่อแกเห็นแล้วเด้อบอกแกแล้ว แต่มาขยักหน้ารับรู้แล้วก็บ่อลึกๆเด้อสุดบูมเลยนะ อ่ะสุดบูมเลยนะคุณปู่ คุณพี่ลึกดูเอาเด้อนู่น ดูไกลๆมุมกว้างกันหน่อย มันจะย้อนย้อนแสงหน่อยเด้อ อืม อืม ดินแข็งพี่แกว่าดินอย่างนี้เปลืองฟันนะพี่น้อง เนี่ย เอาไปดินขาวๆนี่แต่แข็งนะดินขาวๆนี่ หินปูนขาวๆนี่แข็งเปลืองฟันด้วย มันเหมือนหินลับมีดนะพี่น้อง นี่นะแตกมามันแห้งมาจะแข็งเลยนะพวกนี้ เหมือนหินลับมีดเลยเด้องั้นดูฟันคุณปู่ได้จะหมดแล้วไง รถจะไม่มานะไม่รู้รถวิ่งประมาณสี่คันมั้ง ฟิล์มลูกพี่แกมันมืดนะแกส่องแกส่องไม่ใช่นะฟิล์มมันมืดเกิน มันไม่ใช่กระจกนะมันเอาเป็นแผ่นอะคริลิกอะคริลิกมาใส่ แล้วติดฟิล์มเข้าไปอีก มันจะไม่สว่างเหมือนกระจกนะ อะคริลิกก็มืดคอแรงลูกพี่แกยังใส่แว่นตาดำเข้าไปอีก หนักกว่าเก่าไม่ใส่ไม่ได้ ทำไมไม่ทำแอร์ด้วยลูกพี่เอ้ยทำไมก็ไม่ทำแอร์มันเสร็จด้วย ก็สงสารเจ้านี่มันร้อน สี่สิบกว่าองศานะพี่น้องขอนแก่นนี่มันธรรมดาเด้ออากาศร้อนๆนี่ แต่ถ้าเพิ่มแอร์เข้าไปอีกก็เพิ่มน้ำหนักรถเข้าไปอีกเลยน้ำหนักเครื่องรถเข้าไปอีกหนักกว่าเดิมอีก รถก็ร้อนเพิ่มเข้าไปอีก ไก่ลูกพี่แกขุดดูหน่อย มันเป็นดินดินนั่นนี่ จะให้ดูเลยน้องนี่เห็นไหมล่ะ เห็นแล้วลูกพี่แกไปแล้ว แต่ไปถมที่ดินแบบนี้ดีเลย ยังไงลูกพี่จะอย่าเดินในโซ่จะตกเลย เอาแกเลียใส่ก่อน เคลียร์สถานที่ดีๆก่อน เอา ปรับแต่งพื้นที่ทำงานก่อนนะพี่แก เดี๋ยวจะไปยืนตรงโน้นมั้ง นี่ไง ไม่รู้รถไปวิ่งไปเทไหนเด้อไม่มานานมาแท้ มาถึงไม่อะไรหลุดก็อยากอีกอย่างหลุดเลยนะลูกคุณปูนะ นี่มานี่คือ ทำงานดีๆหน่อยก็ไม่ได้ อ่ะ ผมเริ่มเหนื่อย คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้มันยาวแล้ว สิบกว่านาทีแล้ว เจอกันใหม่เลยกับคุณปูเจ้าคุณปู ขาสู้ขาซ่าขาแรง ขาหดอยู่นี่หมดเลย กับอาจารย์ใหญ่ <coughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ